โดนปิดช่องคลิปนี้สำหรับมือใหม่สำหรับคนที่ไม่อยากโดนปิดช่องนะคะ ต้องมาดูคลิปนี้เลยก็คือกฎชุมชนนั่นเองนะคะ เราไปที่ไหนเขาเรียกว่าเข้าเมืองตาหลิ่วก็ต้องหลิ่วตาตามจริงไหมอ่ะกฎชุมชนนะคะเป็นเรื่องที่ทุกคนเล่นต่อต่อต้องให้ความสำคัญที่สุดเลยนะคะ เพราะอะไรเพราะหลายคนนะคะทำจนช่องโตเป็นไงคะหกหลักเจ็ดหลักทั้งรายได้ทั้งผู้ต่อผู้ follower นะคะผู้ติดตามก็ ทำให้ไม่สามารถรับตังค์ได้นะคะ เพราะอะไรคะ เพราะช่องปลิวหรือโดนปิดกั้นหรือโดนปิดนั่นเองนะคะ สาเหตุหลักนะคะก็มาจากเรื่องของกฎชุมชน แต่เดี๋ยวก่อนอย่ามัวแต่กลัวจนไม่ทำอะไรนะคะ เพราะการทำผิดกฎจริงๆนะคะ คำจำกัดความของกฎพี่ตอตอเนี่ยจริงๆมันก็ค่อนข้างที่จะกว้างมากๆ บางคำก็เกินจากเข้าใจจริงๆเนาะโค้ชครูหลายๆท่านก็นำมาตีความกันไปต่างๆนานาแต่ถ้าคุณมีเวลานะคะก็เข้าไปศึกษารายละเอียดเองได้เลยนะคะดูที่ไหนอ่านที่ไหนจิ้มที่คลิปที่ปูแนบมานี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าตรงนั้นได้อธิบายไว้แล้วว่าให้ไปดูตรงไหนนะ แล้วคุณก็จะมั่นใจขึ้นไลฟ์สดได้ดีขึ้น หรือทำคลิปก็จะเกิดแรงบันดาลใจมีความคิดสร้างสรรค์เพราะไม่ต้องกังวลนะคะ เรื่องของการจะผิดกฎนั่นเอง เห็นเหมือนกันไหมเอ่ยอ่าดังนั้นนะคะนี่นะคะก็คืองานพื้นฐานที่คุณต้องใจเลยนะคะ คุณตั้งใจจะเล่นต่อต่อให้ได้ตังเรื่องเหล่านี้มองข้ามไม่ได้นะจ๊ะอ่ะเพราะหลายท่านนะคะได้รับผลลัพธ์มาแล้วนั่นเองทุกกิจการเนาะมีทั้งคนที่สำเร็จและคนที่ล้มเหลวนะคะไลฟ์สดจะมีคนดูไม่มีคนดูโดนดองไว้ส่วนใหญ่แล้วก็มาจากการผิดกฎชุมชนเนาะหรืออาจจะเป็นเรื่องของการไปเอาคลิปของคนอื่นมา เอาคลิปตัวเองคนอื่นมาใส่ในคลิปตัวเองเนี่ยละเมิดนะคะละเมิดลิขสิทธิ์นะจ๊ะผิดกฎชุมชนด้วยและถ้าคลิปไหนที่เขาไม่อนุญาตให้เรานะคะใช้นะทุกคนรู้ไหมมันเป็นเรื่องของกฎพรบคอมด้วยนะก็อย่าไปเอาคลิปของคนอื่นเข้ามานะจ๊ะอ่าแล้วก็ที่อีกอย่างอย่าไปพาดพิงถึงคนอื่นอย่าพูดถึงบริษัทแบรนด์โลโก้เนาะอะไรพวกนี้ถ้ายิ่งคุณทำผิดผิดกฎชุมชนนะคะเช่นโลโก้นะต่างๆแอปต่างๆเนี่ยถ้าคุณต้องการสร้างตังนะ ยิ่งมีไลฟ์สดนะบอกได้เลยอย่าทำนะคะเพราะสิ่งเหล่านี้จะทำให้โตโต้ ปิดค่าการมองเห็นค่ะทุกคนแล้วก็ ยังไงเรื่องแรกเลยอะเข้าเรื่องถ้าเราจะไลฟ์นะหรือเราจะทำคลิปเราก็ต้องเรื่องแรกที่สำคัญก็คือเสื้อผ้าหน้าผมใช่ไหมอันนี้เขาเรียกว่าแต่งตัวให้มันดูดีถูกกาลเทศะนะคะเช่นชุดว่ายน้ำใส่ได้นะไม่ใช่ว่าใส่ไม่ได้แต่คุณใส่ได้คุณต้องไปอยู่ที่สระว่ายน้ำนะจ๊ะตรงนี้เขาเรียกกาลเทศะจ้าข้าราชการเป็นนักเรียนนะคะเป็นนักศึกษา ใส่ชุดอะไรนะเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลนะคะเอาเป็นว่าถ้าเป็นแบบฟอร์มเนาะก็ไม่ควรที่จะเอามาใส่สำหรับการทำคลิปหรือไลฟ์สดเนาะเพราะว่ามันจะเป็นการ พาดพิงพาดพิงถึงสถาบันนั่นเองนะคะและก็อะไรอีกอะการขับรถเนาะการขับรถก็เช่นเดียวกันเพราะมันจะทำให้ดูไม่ปลอดภัยเช่นถ้าคุณไลฟ์อยู่ในรถนะต่อให้คุณนั่งอยู่ข้างหลังหรือว่าข้างๆคนขับนะก็ถือว่าไม่ปลอดภัยนะคะก็อาจจะโดนปิดกั้นได้นั่นเองนะเรื่องอะไรอีกเรื่องของเด็กอ่ะเด็กๆนะคะเขาก็จะมาอยู่ในคลิปหรือไลฟ์สดของเราเนี่ยได้นะจริงๆแล้วแต่ว่า ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของเราไม่ปล่อยให้เขาโดนทิ้งขว้างอ่าความหมายประมาณอย่างนั้นนะคะแล้วชื่อช่องนะก็สำคัญเลยอันนี้คือไม่ควรมีคำต้องห้ามนะคะส่วนคำต้องห้ามนั้นมีอะไรบ้างอยากได้พิมพ์อยากได้เข้ามาในเมนต์นะคะแล้วโค้ชปูจะทักแล้วส่งให้เองเลยจ้า อ่าแล้วการพูดถึงเรื่องของแพลตฟอร์มอื่นอ่ะการพูดถึงแพลตฟอร์มอื่นนะคะเราก็จะพูดในเรื่องของบ้านเขียวบ้านฟ้าเนาะจะไม่พูดกันตรงๆนะการตัดต่อคลิปนะคะก็ถ้าเป็นตัดต่อที่คลิปอื่นแล้วมาลงนะคุณก็อาจจะโดนปิดค่าการมองเห็นนั่นเองนะเรื่องนี้ก็ไม่ใช่การ ผิดกฎชุมชนนะคะแต่ว่ามันเป็นการ โดนปิดค่าการมองเห็นเนื่องจากว่าตตเขาก็อยากจะให้เราใช้เครื่องมือที่เขาทำไปแล้วในตตนั่นแหละเนาะแล้วมันก็จะช่วยทำให้เปิดค่าการมองเห็นอะไรประมาณนี้เนาะ การไม่เปิดปิดค่าการมองเห็นก็คือการไม่เปิดค่าการมองเห็นนั่นแหละก็คือไม่เปิดให้คนเห็นนะมันไม่ใช่การผิดกฎนะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกใช้นะคะแนะใช้ เครื่องมือตัวไหนเนาะ ปูก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนนะคะก็ใช้ มาใช้เครื่องมือจากต่อต่อทั้งหมดได้เลยนะคะเพราะมีฟังก์ชันเยอะมากทุกคนนะเออมาลองดูนะคะแต่ละอันเยอะจริงๆแล้วก็เจ๋งด้วยนะอ่ะแล้วก็เรื่องของภาษาภาษานะคะก็จะเป็นอะไรที่ควรจะสุภาพนะคะการพูดไม่ควรจะพาดพิงไปถึงใครไม่พูดจาบูลลี่ไม่ดูหมิ่นอ่าอะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่า ต่อต่อจะไม่ชอบเรื่องพวกนี้เลยนะคะอยากให้ทุกคนนะมีคำพูดที่สร้างสรรค์ที่เป็นคำพูดที่ช่วยเป็นแรงบันดาลใจเนาะให้กับกันและกันนั่นเองนะคะแล้วเรื่องของการกฎหมายอันนี้ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะแล้วเรื่องของอะไรการขึ้นช่องเล็กอ่ะการขึ้นช่องเล็กพยายามเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้มีการขึ้นช่องเล็กนะเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าช่องเล็กอ่ะเขาเคยทำผิดกฎมาหรือเปล่าแล้วถ้าถ้าเขาทำผิดกฎก็เราก็จะผิดไปด้วยนะจ๊ะทุกคนจ๊ะแล้วก็การที่ เอาเป็นว่าไปอ่านแล้วกันเนาะอ่านกฎชุมชนนะแนวทางปฏิบัติชุมชนนะคะอ่านละเอียดทีละข้อนะอย่าพูดอะไรที่มันเกินจริงพวกสินค้าควบคุมแบรนด์เนมอะไรๆก็แล้วแต่นะคะค่อยๆอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ทำให้ถูกกฎชุมชนอะดีที่สุด เดี๋ยวทุกคนก็มาศึกษาดูอีกทีนึงก็แล้วนะกันนะคะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนเนาะมีคำถามก็เม้นไว้นะหรือเข้าห้องเรียนฟรีก็จิ้มที่ลิงก์ได้เลยนะคะ คลิปหน้าเป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันแน่นอนนะคะไม่แพ้กฎชุมชนเลยนะคะถ้าคนอยากจะทำตังในตอตอแล้วก็พลาดไม่ได้จริงๆนะคะ คลิปนี้น่าจะต้องตัดออกเป็นสอง อี พี เนาะยังไงก็ลืมอย่าลืมติดตามกันแล้วกันนะคะโค้ชปูนะคะก็อยากจะนำทุกเทคนิคที่โค้ชปูใช้นะคะอันนี้ก็เป็นช่องที่โค้ชปู อยากจะให้มันเป็น guideline เนาะก็อยากให้ทุกคนนะคะช่วยใจเม้นแชร์ให้กับโค้ชปูด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้โค้ชปูนะคะได้ตามรอยแล้วก็รวมเทคนิคดีๆมาไว้ให้ทุกคนนะคะได้เอาไปใช้กันแบบง่ายๆขึ้นนั่นเองขอบคุณมากนะคะแล้วเจอกันคลิปใหม่นะคะ